โอ้ FC มาหลายได้หูได้
โอ้ยโอ้โหโอ้แต่ไข่หูบน้ำ รอหลาย ปันณเดชน์กับดาราอันปันณเดชน์กับอันดาย่า กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะกราบสบายดีหมู่ครู เบิร์ดสุขุสุคนคือกันเนาะ Man Nee เฮาก็มาตลาดแลงมาซื้อของกิน Man Nee ก็ได้ เนาะเพราะว่ามื้ออื่นจะเป็นมื้อสงพระแหละเนาะมื้อสงพระวันที่4ก็เป็นมื้อเกิดของข่อยเนาะเป็นวันเกิดของข่อยแหละ ก็เลยว่าจะซื้อของกินเมื่อ สู่ครอบครัวกินหั่นแหละเนาะว่าเฮาจะซื้อหยังไปเบิ่งกันเลยเนาะแต่ว่าก่อนไปเบิ่ง Man nee เฮาก็มีนางเอกมานำ Man nee <laughs> แนะนำตัวซื้อหยังนี่
สบายดีเขาซื้อมิกกี้เด้อ
ก็อายกล้องเนาะคนขายที่อายกล้องกันนึงเนาะเขาไปที่เข้าไปในตลาดเนาะ Man nee เขาจะไปซื้อหยัง Man nee เมิดไป โอเคทุกคนเขาก็นำทางเนาะพอจะซื้อหยัง Man nee ไปเพิ่นนำทางแล้ว Man nee คนก็ยังบ่ค่อยหลายปานใด ไปซื้อข้าวปุ้นก่อนไปซื้อข้าวปุ้นก่อน <laughs> พวกผักพวกหญ้าก็หลายเนาะพี่น้อง บ่เดี๋ยวเฮาค่อยไปหาเบิ่ง พอก่อนพอก่อนเอาบ่ เอาซื้อเลยบ่ หรือไปเอา พาไปบ่อื่นยังพอผักไม้มันน้อยเด้ ไปรอมันก่อนรอมันก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อเอา คนขายยังบ่หลายปานใด ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณสิเข้าบ่ายๆเนาะคนขายกำลังเริ่มมาเครื่องก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้องเลย เอาไหมหาแบบผักแบบใบสีใหญ่เนี่ย เอาบ่
มันก็ชุดงามตรงนี้อะ
ไอ้น้อยครับ
มันก็มีตัวใหญ่
เออเอาเลือกเอาเลย
เอาแต่พัน
โอ้ เหมือนกันเนาะมัน เจ้เพิ่นเลือกให้Man Nee
15บ่ พอบ่15,000
เอา10,000ก็พอละ10,000ก็พอละ เงินเจ้าเหรอวะ <laughs> เจ้บ่มีเงิน เอาถือกล้องถือกล้อง
เสริมได้หรอบ่
เจ้บ่มีเงิน
อันนี้ค่ะ เสริมได้แล้ว
เจอมีแล้วมีแล้ว ทุกคนนะ เจ้บ่มีเงินเนาะ เจ้
บ่ซื้อว่าผักเสริม บ่ซื้อผักเสริม
ไปหาไปซื้อปลาหมึกต่อนะทุกคนเนาะ
เอาปลาหมึกหนวดหนวดมันบ่
เออปลาหมึกหนวดก็ได้เลือกเบิ่ง โอ้40พอ เบิ่งกันเอาหนวดบ่เลือกลองถามมึงหันหันไอ้40หันลองมาก่อนถามหันนี่ ปลาหมึกโลเท่าไหร่เอ้ย เอ้ยปลาหมึกโลเท่าไหร่นี่ โล50ตัวนี้โล50ตัวนั้นโล40เอาตัวไหนเอาตัวนี้บ่ เอาสิ เอาไหนเอาโลนึงโลนึงโลนึง
อันนี้ก็40
เอาไป40
อันนี้ก็40อันนี้ก็40
เอาจะเอาตัวไหนดี เอาตัวไหน เลือกเอารถ เอาตัวนี้
เอาข่อยบ่ได้กินแน่นี่
เออเอาโลนึงให้เพิ่นนั่นแหละกิน เอาหนวดมันบ่ เอาหนวดมันกะจะได้ลายบ่มันจะลายกว่ามั้ง
เอาหนวดมันก็ได้
เอาหนวดมันน่ะเนาะสั่งรถ โอ้ย
แล้วบ่อยากเอามาให้มานี่ก็
เอาถือ ถือต้อง
40เด้อค่ะ
เอาบ่
เออ
ไปถ่ายเขาเลย เอาคนเนาะไป เดี๋ยวให้เจ้เพิ่นถ่ายให้บัดนี้ ว้าตัวผมมันเนาะได้เท่ว่าเท่เท่เท่
ไปไป
เอาชื่อเอาก็ได้ชื่อปลาหมึกไปแล้วก็ชื่ออีหยังผักไปเนาะ เราจะไปซื้อข้าวปุ้นต่อ
ถั่วเด้
ถั่ววะ เออ ถั่วเท่าไหร่เนี่ย ให้ถั่วดิน
เนี่ยค่ะ
ขายใช่ไหมไม่ค่าใช่ไหม ไม่ค่า เฮ้ย ใช่ แจ็คเจ้าของใช้นี่ไปสิเอาไปเลยโยน สองอันเนาะพอ
อะไร เออโตนะคะ อย่าบอนไปทางไหนแหละ
จะเอานี่อยู่ไหม
พอแล้วมั้ง
เอาพอ
รสดี
รสดีด้วยเอาวะ เอาไว้น้ำปรุงเอาวะเอามาซอง
บอกก็ได้บอกก็ได้
เอาวะ
พออยู่แล้วก็
พอว่าไงสิ
พอกระเทียมนี่เอาบ่
เชียมีบ่น่ะเงินเอา
บ่มี
โอ้นี่เอาไป
แม่มอน
ห่อนดีเนาะ
มีเงินน้อย
โอ้ขอบคุณโล7,000เนาะ เอาไว้จะไปซื้อข้าวปุ้นแต่ข้าวปุ้นโล7,000แล้วเอาไปหาบ่
เอายังใส่บ่บ่าวหาพันบ่มีเงินน้อยพอ
เอาอีกเลย ได้แล้วพอเรียกเทียมนี่กินนี่เอาเลย
เอามาของสดินนะ
ทุรินเอาทุรินดีก็ได้เออ
บ่เอาเผ็ดตัวนะเอาพริกอะ
เอาไปบวช เอายัง
เอาตัวเป็นลูกมาให้ก่อนนะ
จะเป็นลูกให้นี่วะ
เออ
ฮะ
ดีเลยอ่ะต่อ30ผมมีเงินทอนก่อน
โอ้แม่ค้านี่นั่นนี่เลยแม่ค้านี่
ขายเขาเลย
นี่อยู่
คือบ่ใส่กระปุ่น บ่ ปุ่นคือบ่เอา
ไม่ชื่อยังไงเนาะ ยังชื่อยังอีกวะ
กระปุ่น
ครับไป
คือใส่กระปุ่น
นี่ถามนี่ก็ได้นี่ ถามนี่ก็ได้ โอ้โอ้สาบุญวันหน้าวันนี้เออสบายดี มาซื้ออย่างซื้อมากิน โอ้
ซื้อ
เออมาซื้อมากินกันนะฮะ เฮ้ย โอ้สิพ่อเซียว มีบ่มีกันหน่อยครับ เอาข้าวปุ้นโลเท่าไหร่นี่ โล 7,000 บ่นั่นนี่เอาจากโล เอาจากโล เอาหกบ่หรือห้าเอา5 โลป่ะ เอาข้าวปุ้น6 โล เนาะ
โอ้เอ็กซีมาลายได้หูอะไร
โอ้ยโจ้โจ้โจ้โอ้แต่ไข่หูบน้ำ รอหลาย ปันณเดชน์ครับดาราอันปันณเดชน์ครับอันดายา เนาะ กินข้าวยังคือมารอแท้เจ้าเห็นมาเท่าไรเห็นตลอด รอลีเจ้า มีแฟนนะบ่ มีแหละ ให้ผู้สาวเจ้าเด้ อันนี้ว่าผู้สาวเจ้าเนี่ยโอ้ตายแล้วผู้สาวเจ้าว่านี่ งาม มักบ่แบบนี้ มักบ่แบบนี้ เอองาม <laughs> งามเนาะ คนงามไม่ใช่มักอยู่บ่ โอ้ ถ้ามักนั้นไปขอแล้วเด้อค่าดองเด้อบ่แพงดอก เงิน500หมูน้อยตัวหนึ่งก็พอดอก <laughs> นี่แล้วพี่น้องนะซื้อข้าวปุ้นไป6 โลพี่น้องกัน อ่ะซื้อหากัน เท่าไหร่
เออ50
จักมันไป50อีก เออต้องธรรมดา
ก็ได้
เออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
50
ไปรออยู่บ่ รออยู่บ่ เท่บ่
แล้ว
เท่เจ้าคอยไปรอกัน นะโอ้บ่ได้นั่นนี่บ่ได้
ขอบใจขอบใจเลย
เอา เอาวะเอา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 รถอันไหนเอาแต่สีแดงยังมีป่ะ มี โอ้สีแดงอ่ะเอาหนึ่งสีแดงเอาหนึ่ง สีแดงนี่เอาหนึ่งแล้วก็เอาสีแดงหนึ่ง แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่ เอาบ่เอาบ่ ว่าละในเพื่อนมีอยู่มีอยู่สิว่า ไป
ผักนี่พ่อบอกว่าผักมา มิก มิก ผักเขาจะพอบอกว่า ตอนนี้เขาก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะก็คือ ซื้อไปกะหลายเติบเนาะ กะ ปุ่น6 โลแล้วก็ยังได้หลายอย่างแหละ เอาสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Man Nee โป๊ะเซะทุกคนเนาะอันนี้ มื้อนี้กะ มากับเจผมมีเงินเนาะ <laughs> โอเคทุกคน